สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเพิ่มหัวใจถูกใจของ ไอ จี กันค่ะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอดไลค์ยอดถูกใจเพิ่มมากขึ้น ดูเทคนิคและวิธีการนี้ตามมาได้เลย อย่าลืมคลิกลิงก์จากด้านล่างกันมานะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ มีหลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตัวนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้สองติ๊กด้วยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากได้การล็อกอินผ่าน Google ก็สามารถสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เช่นกันค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้วค่ะ สามารถย้อนกลับกันได้เลย ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ได้เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช แล้วค่ะ ได้บนสู่ตรงนี้ค่ะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี YouTube Instagram TikTok นะคะ และอื่นๆอีกมากมายเลย ในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มด้วย ในตัวบริการเองค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการเลย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์ เพิ่มติดตามนะคะ เพิ่มยอดวิว เพิ่มรีวิว เพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มนะคะ เพิ่มกันเข้าดูไลฟ์สดสตรีมสด และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ เลือกเป็น ไอ จี ค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นถูกใจ ไอ จี นะคะ มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่เลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ขอเลือกเป็นตัวรับประกัน สามสิบ วันตรงนี้ละกัน ในส่วนบริการด้านในค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการนะคะ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ตัวนี้จะมีเรทราคาที่แตกต่างกันไปนะคะ คุณภาพที่แตกต่างกันไป ขอเลือกเป็น ห้าสองเก้าสาม ตรงนี้ละกันนะคะ หนึ่งพัน ไลค์ในราคา เจ็ด บาท ในตัวนี้นะคะ จะเป็นคำอธิบายของแต่ละเลขบริการนะคะ สามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลย ส่วนลิงก์ตัวนี้ค่ะ เลือกโพสต์ที่อาจจะใช้บริการกันได้เลยนะคะ ขอเลือกโพสต์สักครู่หนึ่งนะคะ ขอเลือกเป็นด้านในนี้ละกันนะคะ กดเข้าไปด้านในเลยค่ะ ตัวนี้ยอดเดิมอยู่ที่ แปดสิบแปด นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ นะคะ ใส่กันไป หนึ่งร้อย เลยในราคา หนึ่ง บาท กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ ทางระบบเด้งหน้ามาที่หน้าเขียวๆตรงนี้แล้วนะคะ ก็ได้รับการสั่งซื้อกันแล้ว รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งนะคะ เข้ามาสู่ช่องทางการเติมเงินกันแล้วนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง ห้า ช่องทางกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะคะ สามารถกดเงินได้ตรงนี้เลยค่ะ ตัวสแกนจะขึ้นมาสามารถ สแกนและโอนเงินได้เงินจะเข้าทันทีเลยนะคะ ตัวอังเปา wallet ตรงนี้นะคะโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลย ชิปเพย์ตรงนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ตัวคริปโตตัวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่โอนเงินต่างประเทศนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวง่ายดายที่สุดเลยค่ะ มี True Money Wallet ด้วยนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ ในหน้าบริการตรงนี้ค่ะ ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย นะคะสามารถคลิกลิงก์ด้านขวามือตรงนี้ กดไปที่คำอธิบายตรงนี้ค่ะ จะมีรายละเอียดนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกัน มาดูแนะนำเพื่อนกันนะคะ หน้าแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้เลยค่ะ ตัวนี้ได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นขึ้นช้าสักนิดนึง สามารถนำเลขออเดอร์จากประวัติการสั่งซื้อมาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ พบปะปัญหาใดก็สามารถกดกันไปได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นค่ะ สามารถคลิกลิงก์ตรงนี้ได้เลยค่ะ สแกนไลน์และสามารถ คุยกับแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินกันนะคะ ในหน้าช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เป็นการคืนเงินกลับมานะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากรู้ยอดเงิน ก็สามารถดูแต่เลขบริการนี้กันได้เลยค่ะ ยอดเงินบางส่วนและยกเลิกทั้งหมดก็จะอยู่กันหน้านี้เลย ไปดูตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันค่ะ ในหน้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็อยากดาวน์โหลด แอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลย ในตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ยอดถูกใจของ ไอ จี ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจบริการกดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยค่ะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลยนะคะ